สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ความสุขเต็มร้อย ดิฉันพี่ริน เพื่อนเก่าของทุกคน และยังเป็นแอร์โฮสเตสที่บินอยู่บนท้องฟ้ามาหลายปีทำงานในสนามบินมานานขนาดนี้ ดิฉันได้เห็นเรื่องราวทั้งสุขและเศร้ามามากมาย หลายคนอาจจะคิดว่าน้ำตาในสนามบินนั้น ส่วนใหญ่เกิดจากการที่ต้องจำใจจากกัน หรือเกิดจากความตื้นตันใจที่ได้พบกันอีกครั้งหลังห่างหายไปนาน แต่มีน้ำตาอยู่ประเภทหนึ่งค่ะ ที่เห็นแล้วรู้สึกเจ็บปวดหัวใจเป็นพิเศษจริง ๆ และก็รู้สึกเสียดายมากเป็นพิเศษเช่นกัน นั่นก็คือการที่กระเป๋าเดินทางถูกจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนในครอบครัวแต่งตัวสวยหล่อเดินทางมาถึงสนามบินด้วยความสุขสนุกสนาน พร้อมที่จะออกไปเพลิดเพลินกับวันหยุดพักผ่อนที่สมบูรณ์แบบ แต่สุดท้ายก็ต้องถูกเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินของเรา ขวางเอาไว้ที่เคาน์เตอร์เช็คอินนั้น และแจ้งพวกเขาว่าขออภัยค่ะ วันนี้ท่านเดินทางไปไม่ได้แล้ว คุณลองนึกภาพนั้นดูสิคะ ทริปที่วางแผนล่วงหน้ามานานหลายเดือน อาจจะเป็นการไปฮันนีมูนของคู่รักข้าวใหม่ปลามัน อาจจะเป็นการพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวเพื่อตอบแทนความกตัญญูหลังทำงานหนักมาทั้งปี หรืออาจจะเป็นคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับลูกนานแล้วว่าจะพาพวกเขาไปดิสนีย์แลนด์ สุดท้ายแล้ววันหยุดพักผ่อนก็ต้องจบลงกลางล็อบบี้สนามบิน โดยที่ยังไม่ได้เห็นแม้แต่เงาของเครื่องบิน ผลกระทบแบบนี้มันหนักหนาจริง ๆ ค่ะ หลายครั้งหลายครา ทุกคนก็จะสงสัยว่าเป็นเพราะซื้อตั๋วเครื่องบินผิดหรือเปล่า เป็นเพราะทำวีซ่าไม่เรียบร้อยหรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วหลายต่อหลายครั้งปัญหาอยู่ที่หนังสือเดินทางสีแดงที่อยู่ในมือของทุกคนนั่นแหละค่ะ หลายคนมีความเข้าใจผิดที่ใหญ่หลวงมาก คิดว่าแค่หนังสือเดินทางยังไม่หมดอายุ ตราบใดที่มันยังอยู่ในช่วงเวลาที่มีผลบังคับใช้ มันก็คือบัตรผ่านที่วิเศษ สามารถใช้ไปที่ไหนก็ได้ แค่ออกไปซื้อตั๋วเครื่องบินก็พร้อมเดินทางได้ทันที วันนี้พี่รินต้องบอกกับทุกคนอย่างจริงจังมากๆ ว่าความคิดนี้คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ค่ะ มันคือ กับดักที่มองไม่เห็นขนาดมหึมา ทุกปีมีผู้คนมากมายนับไม่ถ้วนที่ตกลงไปในหลุมพรางนี้ วันนี้พี่รินจะนำประสบการณ์การทำงานในสนามบินของดิฉัน และระเบียบภายในของสายการบินของเรา มาเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้กับดักหนังสือเดินทาง 4 ข้อที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้คุณถูกขวางไว้ที่สนามบิน รายละเอียดเล็กน้อยเหล่านี้มีอำนาจทำลายล้างสูงจริง ๆ ค่ะ ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังให้จบนะคะ จะให้ดีที่สุด คือตอนนี้ควรหยิบหนังสือเดินทางของคุณออกมา เพื่อตรวจสอบและเปรียบเทียบไปพร้อมกัน ก่อนที่จะเริ่มอย่างเป็นทางการ ถ้าคุณคิดว่าความรู้เหล่านี้เป็นประโยชน์กับคุณ ขอความกรุณาใช้นิ้วทองคำของคุณกดไลค์ให้ พี่รินหน่อยนะคะ และกดติดตามช่องความสุขเต็มร้อย พร้อมทั้งบอกดิฉันในช่องคอมเมนต์ด้วยว่า คุณเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับหนังสือเดินทางที่สนามบินบ้างไหม เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันอย่างเป็นทางการเลย อันดับแรก เราต้องเข้าใจหลักการหนึ่งก่อน การที่หนังสือเดินทางของคุณใช้ได้หรือไม่ สามารถให้คุณขึ้นเครื่องบินได้หรือไม่นั้น อำนาจในการตัดสินใจไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณเอง และไม่ได้ขึ้นอยู่กับวันหมดอายุที่พิมพ์อยู่บนหนังสือเดินทางทั้งหมด ผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจชี้เป็นชี้ตายอย่างแท้จริง คือบุคคล 2 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกคือเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของประเทศที่คุณกำลังจะเดินทางไป กลุ่มที่ 2 คือเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินของสายการบินที่คุณเจอที่สนามบินต้นทาง หลายคนเวลาถูกขวางไว้ ก็จะโกรธมากและทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดิน พวกเขาจะพูดว่าหนังสือเดินทางของฉันเป็นของจริงนะ ก็ยังไม่หมดอายุด้วย ทำไมพวกคุณถึงไม่ให้ฉันขึ้นเครื่องบิน พวกคุณจงใจกลั่นแกล้งฉันใช่ไหม อยากให้ฉันยกเลิกโตแล้วโดนยึดเงินหรือเปล่า จริงๆแล้วดิฉันอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับเพื่อนร่วมงาน ภาคพื้นดินของดิฉันค่ะ พวกเขาไม่ได้จงใจกลั่นแกล้งคุณเลยแม้แต่น้อย อาจกล่าวได้ว่าพวกเขาหวังให้คุณสามารถขึ้นเครื่องบินได้อย่างราบรื่นมากกว่าใครๆด้วยซ้ำ เพราะการขวางคุณไว้ทำให้พวกเขาต้องเขียนรายงานต้องจัดการเรื่องการคืนตั๋วและยังต้องคอยปลอบอารมณ์ของคุณ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก แล้วทำไมพวกเขาถึงยังคงต้องเข้มงวดขนาดนี้ล่ะคะ เบื้องหลังเรื่องนี้มีเหตุผลที่ความเป็นจริงมากค่ะ นั่นก็คือ ระเบียบของสมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศ IATA หากสายการบินนำผู้โดยสารที่ไม่ผ่านเงื่อนไขการเข้าเมือง ไปส่งยังจุดหมายปลายทาง แล้วผู้โดยสารคนนั้นถูกเจ้าหน้าที่ศุลกากรท้องถิ่นปฏิเสธการเข้าเมือง และต้องถูกส่งตัวกลับ สายการบินจะต้องรับผิดชอบในการพาคุณกลับมาโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย และยังจะต้องเผชิญกับค่าปรับมหาศาลจากรัฐบาลท้องถิ่นอีกด้วยค่าปรับนี้เริ่มต้นที่หลักพันดอลลาร์สหรัฐไปจนถึงหลักหมื่นดอลลาร์สหรัฐได้เลย ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกปรับสายการบิน จึงจำเป็นต้องทำหน้าที่เป็นด่านแรกที่สนามบินต้นทาง โดยใช้มาตรฐานที่เข้มงวดที่สุดในการตรวจสอบเอกสารของคุณ ตราบใดที่มีความเสี่ยงแม้เพียงเล็กน้อย พวกเขาก็ไม่กล้าให้คุณขึ้นเครื่องบินค่ะ นี่คือหน้าที่ความรับผิดชอบของพวกเขา เมื่อเข้าใจจุดนี้แล้ว เรามาดูกันว่ากับดักทั้ง 4 ข้อที่จะทำให้หนังสือเดินทางของคุณเนี่ยกลายเป็นเศษกระดาษได้ทันที มีอะไรบ้าง เรามาพูดถึงกับดักที่ 4 กันก่อนค่ะ นี่คือการกระทำเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนมองข้ามได้ง่ายที่สุด นั่นคือการลงลายมือชื่อค่ะ ตอนนี้ทุกคนลองหยิบหนังสือเดินทางออกมา เปิดดูสิคะ ข้างๆ หน้าที่มีรูปถ่ายของคุณน่ะหรืออยู่ด้านล่าง หรืออยู่ที่หน้าสุดท้ายของหนังสือเดินทาง มีเส้นบรรทัดที่เขียนว่า ลายมือชื่อผู้ถือหนังสือเดินทางอยู่หรือไม่ คุณลองดูดีๆว่าได้ลงลายมือชื่อไว้ที่นั่นหรือยัง หลายคนพอได้หนังสือเดินทางใหม่มาเนี่ย ก็ตื่นเต้นดีใจพลิกดูนิดหน่อยก็เก็บเข้าที่ไปเลย ไม่ได้สังเกตเลยว่าต้องลงลายมือชื่อด้วย หรือบางคนคิดว่า เอ๊ะ ไม่เซ็นก็ได้มั้ง ยังไงรูปก็เป็นฉัน ชื่อก็เป็นฉัน ข้อมูลในชิปก็มี ดิฉันขอบอกทุกคนว่าในทางกฎหมายแล้ว หนังสือเดินทางที่ไม่มีลายมือชื่อ ก็เหมือนกับเช็คที่ไม่ได้ลงชื่อ ถือเป็นโมฆะค่ะ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรูปแบบ แต่เป็นการยืนยันผลทางกฎหมาย ดิฉันเคยเห็นผู้โดยสารถูกขวางไว้ที่สนามบิน เพราะไม่ได้ลงลายมือชื่อมาแล้วจริงๆ ค่ะ ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินที่อลุ่มอล่วย หรือเป็นเส้นทางการบินที่การตรวจสอบไม่เข้มงวดนัก พวกเขาอาจจะให้คุณรีบหาปากกามาเซ็นให้เรียบร้อยตรงนั้น แต่ถ้าคุณโชคไม่ดี เจอเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินที่เคร่งครัด หรือคุณกำลังจะเดินทางไปยังประเทศที่การตรวจสอบเข้มงวดเป็นพิเศษ พวกเขามีสิทธิ์โดยสมบูรณ์ที่จะถือว่านี่คือเอกสารที่ไม่ถูกต้องและปฏิเสธการขึ้นเครื่องของคุณได้ทันที และแม้ว่าเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินจะยอมให้คุณผ่าน แต่เมื่อคุณเดินทางไปถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองในต่างประเทศ เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเห็นว่าไม่มีลายมือชื่อ พวกเขาก็อาจจะสั่งให้คุณนั่งเครื่องบินเที่ยวถัดไปกลับบ้านได้เลยค่ะ และเรื่องลายมือชื่อนี้ก็มีรายละเอียดนะคะ ในเมื่อมันคือลายมือชื่อ ก็ควรจะคงเส้นคงวากับลายเซ็นบนบัตรเครดิตหรือเอกสารอื่นๆของคุณ อย่าคิดว่าวันนี้อารมณ์ดี ฉันวาดรูปดอกไม้ พรุ่งนี้อารมณ์ไม่ดี ฉันเขียนลายเซ็นแบบใหม่ ต้องรักษาความสม่ำเสมอค่ะ และอย่าให้เด็กๆที่บ้านมาขีดเขียนเล่นบนหนังสือเดินทางนะคะ หากเป็นหนังสือเดินทางที่ทำไว้ให้ลูกที่ยังเขียนหนังสือไม่เป็น ผู้ปกครองสามารถเซ็นแทนได้ แต่ต้องเซ็นชื่อของเด็ก พร้อมระบุว่าเป็นการลงนามแทน ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณควรทำเมื่อได้รับหนังสือเดินทางมา อย่ามัวแต่ดูว่ารูปสวยหรือไม่สวย ให้รีบหาปากกาดีๆ มาเซ็นชื่อให้เรียบร้อยค่ะ นี่คือขั้นตอนที่ง่ายที่สุด แต่ก็ลืมง่ายที่สุดเช่นกัน ต่อไปคือกับดักที่ 3 ค่ะ กับดักนี้หลายคนตั้งใจทำดี แต่ผลลัพธ์กลับแย่ นั่นคือ สภาพทางกายภาพของหนังสือเดินทาง สภาพทางกายภาพคืออะไร พูดง่ายๆ คือหนังสือเดินทางของคุณชำรุดหรือไม่ สกปรกหรือไม่ สมบูรณ์หรือไม่ หลายคนคิดว่าหนังสือเดินทางก็ใช้มานานแล้ว มันก็ต้องเกาะเป็นธรรมดา มีรอยพับบ้าง มีรอยสึกหรอบ้าง นี่คือร่องรอยแห่งกาลเวลา ดูมีเรื่องราวดีออก แสดงว่าฉันเดินทางมาเยอะ ความคิดแบบนี้จะ ทำลายคุณได้นะคะ การตีความเรื่องความชำรุดของเจ้าหน้าที่ศุลกากร และตรวจคนเข้าเมือง เป็นเรื่องที่เป็นไปตามดุลยพินิจของพวกเขาอย่างมาก และยังเข้มงวดเป็นพิเศษด้วยค่ะ เพราะหนังสือเดินทางคือเอกสารของรัฐเนี่ย มันแสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ของรัฐ และเป็นสัญลักษณ์ของตัวตนของคุณ ตัวอย่างเช่น เพื่อนบางคนเผลอใส่หนังสือเดินทางไว้ในกระเป๋ากางเกง แล้วโยนเข้าเครื่องซักผ้า เมื่อนำออกมาตากแห้งแล้วเนี่ย แม้ตัวอักษรยังสามารถอ่านได้ชัดเจน แต่กระดาษกลับยับยุยี่เหมือนผักดอง หรือฟิล์มพลาสติกที่หน้าภาพถ่ายเป็นฟองอากาศ หนังสือเดินทางแบบนี้ส่วนใหญ่มักจะใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะชิปอิเล็กทรอนิกส์ด้านในอาจจะเสียหายแล้ว เครื่องอ่านไม่สามารถอ่านได้ หรือพวกเขาจะสงสัยว่าหนังสือเดินทางนี้ถูกปลอมแปลง นอกจากนี้เพื่อนบางคนที่มีลูกเล็กเด็กๆไม่รู้เรื่อง หยิบหนังสือเดินทางของคุณพ่อคุณแม่มาเป็นสมุดวาดรูป วาดดอกไม้เล็กๆข้างใน หรือระบายสี 2-3 ขีด หรือฉีกมุมกระดาษเล็กน้อย คุณอาจจะคิดว่านี่คือภาพวาดของลูก มีความทรงจำดีๆ ไม่อยากเปลี่ยนเล่มใหม่ แต่ในสายตาของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง นี่เรียกว่าเอกสารเสียหาย และอาจจะสงสัยว่าคุณกำลังแก้ไขข้อมูล หรือซ่อนบันทึกการเข้าออกประเทศบางอย่าง แต่ในการชำรุดทางกายภาพทั้งหมด มีการกระทำหนึ่งที่ห้ามเด็ดขาด และเป็นโศกนาฏกรรมที่ดิฉันเห็นบ่อยที่สุด นั่นคือการประทับตราที่ระลึกบนหนังสือเดินทาง ตอนนี้แหล่งท่องเที่ยวหลายแห่ง เช่น พิพิธภัณฑ์ หรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มีตราประทับที่ระลึกที่สวยงาม เพื่อนบางคนต้องการสะสมความทรงจำ คิดว่าหนังสือเดินทางก็ใช้เดินทางต่างประเทศอยู่แล้ว ประทับไว้บนนั้นคงมีความหมายมาก เดินทางไปที่ไหนก็ประทับไปเรื่อยๆ เหมือนเป็นสมุดผ่านทาง เพื่อนๆ คะ อย่าทำแบบนั้นเด็ดขาด ดิฉันขอย้ำอีกครั้งว่า อย่าทำแบบนั้นเด็ดขาด หนังสือเดินทางคือเอกสารทางกฎหมายที่รัฐออกให้คุณ มันเป็นเรื่องที่จริงจังมากๆ หน้าด้านในของหนังสือเดินทางถูกสงวนไว้สำหรับเจ้าหน้าที่ศุลกากร ประทับตราเข้าออก และสำหรับสถานทูตสถานกงสุล ติดวีซ่าเท่านั้น นอกเหนือจากตราประทับที่เป็นทางการเหล่านี้ ตราประทับที่ไม่เป็นทางการใด ๆ ก็ตามที่ประทับลงไป เรียกว่าทำให้เอกสารราชการเสียหาย ทันทีที่หนังสือเดินทางของคุณปรากฏภาพมิกกี้เมาส์หรือตราประทับของสถานที่ท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งสติกเกอร์การ์ตูน หนังสือเดินทางเล่มนี้อาจจะหมดอายุไปเลยในกฎหมายระหว่างประเทศ เมื่อถูกตรวจพบ คุณไม่เพียงแต่จะเข้าประเทศนั้นไม่ได้ แต่อาจจะถูกส่งตัวกลับทันที และอาจจะถูกขึ้นบัญชีดำ อีกด้วยดิฉันเคยได้ยินเรื่องจริงจากเพื่อนร่วมงานค่ะมีผู้โดยสารคนหนึ่งประทับตราที่ระลึกของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆจนเต็มหนังสือเดินทางรู้สึกภาคภูมิใจมากผลปรากฏว่าเมื่อเดินทางไปยังประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขาถูกเจ้าหน้าที่ศุลกากรขวางไว้เจ้าหน้าที่เห็นว่าหน้านี้เป็นตราประทับขาออกของประเทศเราหน้าถัดไปเป็นตราประทับการ์ตูนขนาดใหญ่เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองพาเขาเข้าไปในห้องเล็กๆทันทีสอบปากคำอยู่นานถามว่านี่หมายความว่าอย่างไรเป็นการส่งสัญญาณลับอะไรบางอย่างหรือไม่หรือเป็นการปลอมแปลงเอกสารสุดท้ายก็ส่งตัวเขากลับประเทศทันทีการเดินทางครั้งนี้เงินก็เสียเปล่าต้องทนทุกข์ทรมานและยังทิ้งประวัติที่ไม่ดีไว้ด้วยการจะกลับไปประเทศนั้นอีกในอนาคตก็เป็นเรื่องยากแล้วดังนั้นหากทุกคนต้องการเก็บตราประทับที่ระลึกโปรดเตรียมสมุดเล่มเล็กๆโดยเฉพาะหรือสมุดบันทึกการเดินทางอย่าประทับลงบนหนังสือเดินทางเป็นอันขาดในเวลาปกติหนังสือเดินทางก็ควรเก็บไว้ในซองหนังหรือซองพลาสติกอย่าให้มันพับงอหรือถูกสุนัขที่บ้านกัดเล่นหากมีความเสียหายที่เห็นได้ชัดเจนแม้เพียงรอยฉีกขาดเล็กน้อยบนหน้าภาพถ่ายอย่าลังเลค่ะรีบไปทำเล่มใหม่เลยอย่าประหยัดเงินค่าทำหนังสือเดินทางใหม่เพียงเล็กน้อยสุดท้ายต้องสูญเสียเงินค่าทัวร์หลายหมื่นบาทเอาล่ะเรามาต่อกันที่กับดักที่2ค่ะกับดักนี้อาจจะไม่มีใครรู้ถึง 90% นั่นคือปัญหาเรื่องหน้าว่างเพื่อนๆที่เดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆหนังสือเดินทางก็จะเต็มไปด้วยตราประทับเข้าออกประเทศสีสันสดใสดูแล้วรู้สึกประสบความสำเร็จมากเห็นหน้าว่างที่เหลืออยู่ลดน้อยลงเรื่อยๆในใจอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรหรอกตรงนี้เหลือครึ่งหน้าตรงนั้นเหลือมุมหนึ่งน่าจะยังพอเบียดเบียดประทับตราได้อีก 2-3 อันแนวคิดนี้ผิดพลาดโดยสิ้นเชิงค่ะ หลายประเทศโดยเฉพาะประเทศที่สามารถทำวีซ่าณช่องทางอนุญาตของด่านตรวจคนเข้าเมืองวีซ่า on arrival ได้เช่นประเทศไทยที่หลายคนชอบเดินทางมาและบางประเทศที่ต้องติดวีซ่าแบบสติกเกอร์ ระเบียบการเข้าเมืองของพวกเขาจะระบุไว้อย่างชัดเจนว่าหนังสือเดินทางของคุณต้องมีหน้าว่างอย่างน้อย1หน้าหรือ2หน้าเต็มๆที่ต่อเนื่องกันโปรดสังเกต2คำนี้เต็มๆและต่อเนื่องคำว่าเต็มๆหมายความว่าทั้งหน้านั้นจากบนลงล่างจากซ้ายไปขวาต้องไม่มีตราประทับใดๆเลยต้องไม่มีรอยเปื้อนใดๆเลยต้องสะอาดเอี่ยม ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะเมื่อพวกเขาออกวีซ่าให้คุณสติกเกอร์วีซ่าจะมีขนาดใหญ่มากต้องใช้พื้นที่เต็มหน้าถ้าในหน้านั้นมีตราประทับเล็กๆอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งสติกเกอร์ของพวกเขาก็จะไม่สามารถติดได้เรียบ หรืออาจจะไปทับเครื่องหมายป้องกันการปลอมแปลงดังนั้นพวกเขาจึงต้องการพื้นที่ว่างที่สะอาดหมดจดเต็มหน้าและเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหลายคนพวกเขาอาจจะมีอาการย้ำคิดย้ำทำหรือเพื่อความสะดวกในการระบุ พวกเขาชอบประทับตราบนหน้ากระดาษที่ สะอาดถ้าคุณเหลือไว้แค่เพียงมุมเดียว พวกเขาอาจจะอารมณ์ไม่ดีแล้วไม่ยอมให้คุณผ่านก็ได้ นอกจากนี้ยังมีกับดักที่ซ่อนเร้นเป็นพิเศษอีกอย่างหนึ่งค่ะ ทุกคนลองเปิดไปที่หน้าสุดท้ายของหนังสือเดินทางดูสิคะ ดูว่าเขียนว่าอะไร โดยปกติจะเขียนว่าหน้าบันทึกหน้าเหล่านี้ดูเหมือนหน้าวีซ่าที่อยู่ด้านหน้าก็เป็นหน้าว่างเช่นกัน แต่หน้าเหล่านี้สงวนไว้สำหรับหน่วยงานที่ออกเอกสารใช้เท่านั้น ใช้สำหรับบันทึกเพิ่มเติม เช่น คุณเปลี่ยนชื่อหรือมีข้อความพิเศษอื่นๆ หน้าเหล่านี้ ห้ามใช้ติดวีซ่าเด็ดขาด และห้ามใช้ประทับตราเข้าออกประเทศด้วย ดิฉันเคยเห็นผู้โดยสารที่หน้าด้านหน้าประทับตราเต็มไปหมด แล้วชี้ไปที่หน้าบันทึกด้านหลัง บอกกับเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินว่า ดูสิ ยังมีหน้าวางตั้งหลายหน้า ทำไมใช้ไม่ได้ เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินก็ทำได้เพียงแจ้งอย่างจนใจว่า ขออภัยค่ะ นั่นคือหน้าบันทึกไม่ใช่หน้าวีซ่าสำหรับเจ้าหน้าที่ศุลกากรแล้ว มันก็เท่ากับไม่มี ดังนั้นก่อนเดินทางไปต่างประเทศทุกคนต้องลองนับดูนะคะ ถ้าคุณพบว่าหน้าว่างที่สะอาดจริงๆ ที่ยังไม่เคยมีการประทับตราใดๆเลย ในหนังสือเดินทางของคุณเหลือน้อยกว่า 3 หน้าแล้ว ดิฉันแนะนำให้คุณอย่าลังเลรีบไปทำเล่มใหม่ทันทีค่ะ อย่าเสี่ยงโชคกับอารมณ์ของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง และอย่าไปเดิมพันว่าเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินจะยอมปล่อยผ่านหรือไม่ ความเสี่ยงนี้เราไม่สามารถแบกรับได้ค่ะ สุดท้ายนี้เรามาพูดถึงอันดับที่ 1 ซึ่งเป็นกับดักที่พบได้บ่อยที่สุด และมีอำนาจทำลายล้างสูงที่สุด นั่นคือกฎ 6 เดือนก่อนหมดอายุค่ะ กฎนี้ฟังดูง่ายมาก แต่ก็เป็นจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดมากที่สุดเช่นกัน หมายความว่าอย่างไร นั่นคือประเทศส่วนใหญ่ โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมรอบๆบ้านเรา รวมถึงประเทศในยุโรปและอเมริกา พวกเขาทุกคนกำหนดให้ในวันที่จะเดินทางเข้าประเทศนั้น หนังสือเดินทางของคุณต้องมีอายุเหลือใช้งานอย่างน้อย 6 เดือนขึ้นไป ดิฉันจะยกตัวอย่างให้ทุกคนคำนวณดูนะคะ สมมุติว่าหนังสือเดินทางของคุณจะหมดอายุในวันที่ 1 มิถุนายน ของปีหน้า คุณวางแผนจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศในช่วงวันปีใหม่ นั่นคือวันที่ 1 มกราคมของปีหน้า เป็นเวลา 1 สัปดาห์ ทุกคนลองคำนวณดูนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 1 มิถุนายน มีเวลาเหลืออยู่ 5 เดือน คุณอาจจะคิดว่า หนังสือเดินทางของฉันยังเหลืออีก 5 เดือนกว่าจะหมดอายุ ฉันไปเที่ยวแค่สัปดาห์เดียว วันที่ 8 มกราคม ฉันก็จะกลับมาแล้ว แน่นอนว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย ยังอยู่ในช่วงเวลาที่มีผลบังคับใช้ผิดมหันต์ค่ะ แม้ว่าคุณจะไปเที่ยวแค่ 3 วัน แม้ว่าหนังสือเดินทางของคุณจะเหลืออายุ 5 เดือน 29 วันตราบใดที่มันไม่ครบ 6 เดือนในวันเดินทางออกจากประเทศ คุณจะถูกสายการบินขวางไว้ที่สนามบินทันที เพื่อนๆหลายคนคิดว่ากฎนี้เอาแต่ใจ เกินไปไม่สมเหตุสมผลเลยทำไมถึงใช้ไม่ได้ ในเมื่อยังไม่หมดอายุเอกสารของฉันก็ถูกต้องตามกฎหมายจริงๆแล้ว เบื้องหลังเรื่องนี้มีการพิจารณาอย่างสมเหตุสมผลค่ะ นี่คือการป้องกันไม่ให้คุณเกิดอุบัติเหตุในต่างประเทศ ลองคิดดูสิคะหากคุณป่วยกระทันหันในต่างประเทศต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลหลายเดือน หรือประสบกับสถานการณ์ฉุกเฉินบางอย่างที่ทำให้ต้องตกค้าง หากหนังสือเดินทางของคุณมีอายุใช้งานสั้นมาก คุณอาจจะยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่เลย หนังสือเดินทางก็หมดอายุเสียแล้ว ทันทีที่หนังสือเดินทางหมดอายุคุณจะ กลายเป็นผู้ลักลอบเข้าเมือง โดยผิดกฎหมายในประเทศนั้นทันที ซึ่งจะนำมาซึ่งปัญหาใหญ่หลวงต่อการบริหารจัดการของเจ้าหน้าที่ตรวจค้นเข้าเมืองท้องถิ่น และยังจะนำมาซึ่งผลกระทบที่ไม่สิ้นสุดสำหรับตัวคุณเองด้วยเนี่ยคุณอาจจะไม่สามารถกลับประเทศได้ อาจจะต้องเผชิญกับค่าปรับ หรือแม้กระทั่งการถูกจำคุก ดังนั้นเพื่อป้องกันความเสี่ยงนี้ตั้งแต่ต้น จึงเกิดเป็นแนวทางปฏิบัติสากลขึ้น นั่นคืออายุใช้งาน 6 เดือน ซึ่งในวงการการบินเรียกว่าหลักการทองคำดังนั้นพี่รินจึงขอเสนอวิธีการคำนวณที่ง่ายที่สุดให้กับทุกคน ตอนนี้คุณหยิบหนังสือเดินทางออกมา ดูวันหมดอายุนั้นแล้วลบออกไป 6 เดือนโดยอัตโนมัติ จากวันนั้นวันนั้นแหละคือ วันหมดอายุที่แท้จริงในแง่ของการเดินทางไปต่างประเทศของหนังสือเดินทางเล่มนี้ ตัวอย่างเช่น หนังสือเดินทางที่จะหมดอายุในวันที่ 1 มิถุนายนของปีหน้า จริงๆแล้วพอถึงวันที่ 1 ธันวาคมของปีนี้มันก็หมดประโยชน์ไปแล้ว ไม่สามารถใช้เดินทางไปต่างประเทศได้อีก คำแนะนำของดิฉันคือ อย่ารอจนกระทั่งเหลือเพียง 6 เดือนหรือ 7 เดือน แล้วจึงค่อยคิดทำใหม่ วิธีที่ฉลาดและปลอดภัยที่สุด คือเมื่อหนังสือเดินทางของคุณเหลืออายุใช้งานครบ 1 ปีเต็ม ให้คุณนำมาใส่ไว้ในแผนของคุณ และรีบไปทำเล่มใหม่ เลยค่ะ ด้วยวิธีนี้ในอนาคตคุณจะไม่ถูกกฎมีกีดขวาง แม้ว่าคุณจะตัดสินใจไปเที่ยวแบบกะทันหันก็ตาม นอกจากกับดักทั้ง 4 ข้อนี้แล้ว พี่รินขอพูดเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อเสริมเคล็ดลับ 2 ข้อที่สำคัญไม่แพ้กัน ข้อแรกคือเรื่องเกี่ยวกับชื่อ ค่ะ ทุกคนต้องตรวจสอบชื่อให้ถูกต้องเมื่อซื้อตั๋วเครื่องบิน ชื่อในตั๋วเครื่องบินของคุณต้องสะกดด้วยตัวอักษรโรมัน เหมือนกับในหนังสือเดินทางทุกประการ ห้ามผิดแม้แต่ตัวอักษรเดียว เพื่อนบางคนเปลี่ยนชื่อแล้ว แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนหนังสือเดินทาง ยังใช้ชื่อเดิมอยู่ แต่กลับไปซื้อตั๋วเครื่องบินด้วยชื่อใหม่ หรือเพื่อนบางคนพิมพ์ผิดพลาดตอนจองตั๋วเครื่องบิน นี่คือข้อห้ามร้ายแรงที่สนามบินไม่สามารถขึ้นเครื่องได้ค่ะ แม้ว่าสายการบินบางแห่งจะอนุญาตให้คุณจ่ายเงินเพื่อแก้ไขชื่อได้ แต่ค่าธรรมเนียมนั้นแพงมากและยุ่งยากมาก ตั๋วราคาพิเศษบางประเภทก็ไม่อนุญาตให้แก้ไขชื่อเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นก่อนออกตั๋วต้องตรวจสอบตัวอักษรทีละตัวให้ดีค่ะ ข้อที่ 2 คือเรื่องเกี่ยวกับวีซ่าและการอนุญาตทางอิเล็กทรอนิกส์ ตอนนี้หลายประเทศให้ยกเว้นวีซ่าแก่คนไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่ทุกคนต้องระวังนะคะคำว่ายกเว้นวีซ่านั้นไม่ได้หมายความว่าคุณสามารถถือหนังสือเดินทาง แล้วเดินออกไปได้เลยจริง ๆ ตอนนี้หลายประเทศแม้จะยกเว้นวีซ่าหรือให้วีซ่าช่องทางอนุญาตของด่านตรวจคนเข้าเมือง แต่ก็กำหนดให้คุณต้องยื่นขออนุญาตเดินทางอิเล็กทรอนิกส์ล่วงหน้าทางอินเทอร์เน็ต เช่น SA ของอเมริกา ETA ของแคนาดา และแม้แต่ยุโรปก็จะใช้ระบบที่คล้ายกันในอนาคต สิ่งนี้ไม่ได้ทำกันที่สนามบิน แต่ต้องยื่นขอและได้รับการอนุมัติทางอินเทอร์เน็ตล่วงหน้าที่บ้าน หากไม่มีการอนุญาตนี้ แม้ว่าคุณจะมีหนังสือเดินทาง แม้ว่าคุณจะซื้อตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่สามารถขึ้นเครื่องบินได้ค่ะ ดังนั้นก่อนเดินทาง ต้องทำการบ้านเหล่านี้ให้ดี ตรวจสอบระเบียบการเข้าเมืองล่าสุดของประเทศนั้นๆ จากเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศ หรือเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสายการบินให้ชัดเจน เพื่อนๆคะหนังสือเดินทางคือกุญแจ ที่พาเราไปสู่โลกกว้าง มันบอบบาง และต้องการการดูแลเอาใจใส่ของเรามากกว่าที่คุณคิดค่ะ บางครั้งการเดินทางที่สวยงามจะเริ่มต้นอย่างราบรื่นได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับรายละเอียดเล็กน้อยเหล่านี้จริง ๆ เราทำงานหนักเก็บเงิน ก็เพื่อพาครอบครัวไปชมโลกและเพลิดเพลินกับชีวิต อย่าปล่อยให้ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่สามารถหลีกเลี่ยงได้เหล่านี้มาทำลายความสุขของเรา และทำให้เราต้องสูญเสียเงินที่หามาอย่างยากลำบากไปโดยเปล่าประโยชน์ หวังว่าการแบ่งปันในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่รักชีวิตและรักการเดินทางนะคะ หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง โดยพิมพ์คำว่า อยากเดินทางต่างประเทศอย่างสบายใจ นี่ไม่ใช่แค่การเตือนตัวเอง แต่ยังเป็นการแบ่งปันข้อมูลสำคัญนี้ไปยังผู้คนอีกมากมายด้วยค่ะ ดิฉัน พี่ริน จากความสุขเต็มร้อยแอร์โฮสเตสที่รักการแบ่งปัน หากคุณต้องการทราบความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับการบินและการเดินทางเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของดิฉันนะคะ ดิฉันจะแบ่งปันสาระน่ารู้ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนอย่างต่อเนื่องค่ะ ขออวยพรให้ทุกการเดินทางของทุกคนราบรื่น ปลอดภัย และเต็มไปด้วยความสุขนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าบนฟากฟ้าค่ะ